โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบเจอกันกับ Tomb Raider part ที่สามแล้วนะก็ต่อจาก part ที่แล้วที่ พวกเราเนี่ยโดนหมากัดนะ แล้วเราก็ต้องไป เป้าหมายคือเราไปตรงนู้น นะแต่พอเราขอสำรวจตรงนี้ก่อน สักนิดสักหน่อยก็แล้วกัน ก็ไม่ได้แย่นะ ต้องหาคบเพลิง เหมือนว่าจุดได้น้องไก่ว่าไงวะน้องไก่ ได้อะไรเลย โอ้ย เผานะเพื่อได้ของ อัปเกรดนะ โอเค ผมทำการอัปเกรดไอ้ สองอย่างนั่นก็คือ ธนู เผาได้ไหม ของข้างในเพียบ ต้องใช้มีดหรือเปล่า ไปทางไหนไปกันเนี่ย ก็น่าจะต้องไปทาง นี้ต่อ ก็ทางไปทางนี้ต่อนะเดี๋ยว เสียงเกมสักนิดนึงป่ะ ทางแคบเลย ไม่ใช่ทางไปต่อใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทางไปต่อเราต้องไปข้างบนนู่น แต่ต้องไป ยังไง โอ้ย อันนี้ก็เสียงลมคำรามซะเหลือเกิน ข้างบนนั้นมีของนะ ขึ้นไปข้างบนนะ โอเค ได้ของนะ จี พี เอส อือ ชุบโอเค ต้อง ถึงไหม โอเค ถึงนะ ยิ่งปีนตรงนี้ได้ เอ้า บอด <laughs> เออ ปีนใหม่ ปีนใหม่ โอเค ยะ ทำไมเราปีนเทพจังเลย ปีน ชุบ โอเค
These ruins, Kamakura period. <sighs> Was all this part of Yamatai?
คือยามาไตอย่างนั้นเหรอ
After a fortnight, I
โอเค ไม่ไม่ไม่เราไม่เสียเวลาหรอกนะ ของ <laughs> กระสุน เติมเพียบเลยแหละ แวะฟาร์มสักหน่อย เดี๋ยวเช็คทางลงก่อนนะ เหมือนทางลงจะไปทางไปต่อนะเดี๋ยวเช็คข้างบนนะ มีอะไรบ้าง เผา อืมกล่องเครื่องมือ เพียบเลย ไม่มีเป็นสัญลักษณ์อะไรด้วย โอ้ ถล่ม ไม่ ลงมา โอเค เอา เออ ปีนทำไมอะน้อง ไม่ได้ ทางไปต่อทางข้างบนนะ กูเลยอยากชอบเลย ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆไปต่อ ทางนั้นทางนั้น ชะ ร้องอะไรร้องอะไร โอ้ย อืม อืม โอ้โห จุดไฟ ยังไม่ได้แฮะ เก็บของก่อน มันว่าเราต้องจุดไฟตรงนี้นะ อืม จุดได้ยังไงโอเค ไม่น่าจะจุดได้ เจ้าเห็นอะไรไหม <laughs> เกือบตกแล้วกู จ้า กลัวถล่มมาได้ทุกเมื่อเลยฮะ
The pack's in there.
เข้าไปทางนั้นต่อเลย มีสัญลักษณ์อะไรด้วย นี่ไงที่มันมองเรามาใช่ไหม มีเส้นทางตรงนู้นด้วยฮะ ค่อยมาลอกลู่ลอกทางกันแล้วกันนะ หมาเวน หมาเวน เจอข้าหน่อยเป็นไงเอาไปเลย อุ๊ย อืมอืม
I just want the pack. That's all.
ระวังระวังหลังน้องระวัง ระวังหลังด้วย
Got it. Okay. Got to get this back to Roth.
อุ๊ย กดอีกดอี อืม ก็ว่ากูกดแล้วนะ มันมันไม่ขึ้นตอบว่ากดอะไรอะเราก็ กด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  ทีไป อืม ปึ๊บ อืม
Oh, that was close.
ขอแดกเนื้อหน่อยได้ไหม อยากเจอแล้วมานานแล้ว เมื่อกี้เราต้องดูตรงกลางจอด้านล่างนะเราก็ไปดูตรงสัญลักษณ์ไงถ้าเล่นจอยอาจจะอันนี้หน่อย มีคนมีคนกดอีนี้ ไม่ไม่ใช่ลงทางนี้ ทางลงมันจะหวาดเสียวเกินไปนะบางที เออ มีกระโดดตรงนี้ด้วย ไม่กระโดด เดินทางกลับไปหาเพื่อนเรา ที่จริงน่าจะกระโดดไปเลยก็ได้นะ อืม อืม โอ้ชุบ โอ้ มาแล้ว รอด
Right. Let's get you patched up.
เอาละ อืมต้องลงไปทำเอง แปดสี่เรียง
Roth.
รอด กูหิวน้ำเลย Adventure
<sighs> It's not bad.
ก็ก็ไม่เลวนะ
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
<laughs> Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it. Nice work.
ทำได้ดีมาก
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
มันจะชื้นๆหน่อย
Look, Lara,
ดูสิล่ะนะ
we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Uh, you can do it, Lara.
เธอทำได้แล้ว ล่ะ
After all, you're a Croft.
ทั้งหมดเลย ลาล่าครอฟ
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are.
หมายถึงเขากำลังพูดถึงพ่อลา ล่า
You just don't know it yet.
หนาวบอกผมรู้ได้ไงนั่นแหละ
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Just be careful, Lara.
ระวังตัวด้วยนะ โอเคครับ โอ้จ้ะได้ของใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ต้องปีนเหรอโอ้
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
อ๋อ ตรงนู่น ต้องขึ้นไป ขึ้นมีขึ้นตรงนู้นเลยเหรอ
I can climb this.
อืมฝนตกมันปีนได้เหรออืมติ้ง <laughs> ชอบเสียงติ้งโอเคโอ้ยแปลว่ามีอะไรสำรวจได้เยอะเลยนะแปลว่ามันต้องมีกระโดดปีนแน่นอนเลยโอ้โอ้โหลาล่ารอดได้ไงอะ จำ โอเค จำและ ไม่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  จำแล้วกด E นะฮะ เราก็กด E ค้างมาเลย ขึ้นไปทางไหน อ๋อ ต้องขึ้นหาทางขึ้นไป สัญญาณ S เพื่อส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ชุบ
Hey! You find anything?
No, nothing.
โอ้โห
Nothing! There's no one up here!
Nothing.
They never make it up this far!
ไม่เจออะไรดีเลย
Should we head back up to the bunker?
Nah, let's wait out the storm.
Got it!
Stay alert!
Let's move inside.
เข้าไปข้างในเถอะ ไปมึงไปเถอะมึงไป Let's move inside.
It's a good idea.
We got some time. Might as well relax. They'll probably put us on wreck duty later.
So what do you think they use it for?
What, radio tower?
Yeah. It still works, right?
Probably. We got people up there guarding it day and night. Father Matthias doesn't want anyone going near it.
Anyone.
Think he has a line to the outside?
Why do you think no survivors ever make it up this far?
What do you mean?
มันถึงอะไรอ่ะ
Matthias knows exactly when a new ship is coming in. We always have plenty of time to prepare.
So, he's fishing. Using that tower to lure ships.
Exactly.
But why?
I think he's trying to find her.
มีใครบ้าง
You really believe in any of that?
I... I don't know. Look, we shouldn't be talking about it. Let's just get some rest.
Yeah, you're probably right.
เหมือนได้ยินสามคนนะ
I need help here!
เอาโอ้ โอ้โห headshot headshot โอ้โห headshot headshot สตรง stealth ไม่มีหรอก stealth อ่ะ พวกเธอ เอา โอเค ต้องปีนอ่ะ เก็บของอ่ะ ว่าจะ stealth ซะหน่อย ไม่ได้ stealth เลยฮะ
I have spoken to some of the village.
อย่าอย่าละเอียดเลย ชึบ อืม ไม่เล่นละเอียดแล้วเล่น action เล่น action ถือว่าจัดการได้เร็วอยู่พอสมควรนะ มีจุดไฟด้วย โอ้ โอ้ ตรงนี้ไม่ได้ ต้องกระโดดอะ ตรงนู้นได้ ขึ้นยังไงอะ ชึบ โอเค โอเค พี เอส อีกแล้วอ่ะ เอ้า โอ้ย เกาะไป ขอของหน่อย เราต้องอัพโอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยปัก อุ้ย คืออะไร อืม อืม บอกแล้ว สู้ชีวิต
Lara, are you there?
เธออยู่นั่นไหมล่ะล่ะ
Reyes, did you find Sam?
We're still on her trail.
I'm going to try and send an S O S from an old radio tower up here. Any tips?
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards.
Okay, I'll let you know when I find it.
อืม เดี๋ยวนะเพื่อนเรายังไม่โดนจับตัวไปใช่ไหม
Hey, hey, wake up, wake up! We got an intruder!
โอ้โหปืน
Come on, grab her!
Please! You don't need to do this!
I'm under fire! Oh, out! You're mine!
เหม็นเท่ซะด้วยอะ
Let's move up, come on.
โอ้ มันไม่โผล่มาสักทีอ่ะ โอ้ เรียบร้อย คนนี้บู บูดีกว่าแม่ตอนแรกว่าจะเล่น stealth ไม่ stealth แล้ว เผาไหม้ จากหัวใจ โอเค เสียงกูเกือบหลงเลย โอเค เดี๋ยวเก้าเก็บของ ลาล่าอุตส่าห์ขอ อุ๊ย
I have a bad feeling about this.
อ้าว จุดเซฟซะด้วย โอ้ยหนักอ๋อ น่าเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะ อ้าวย้อนอดีตเลยแล้วเหรอ?